สวัสดีนะครับวันนี้ศาลเจ้าพ่อศรีสงครามนะครับ ศาลเจ้าพ่อศรีสงครามนะครับนี่บ้านเมืองเตานะครับ องค์การส่วนตำบลเมืองเตานะครับพี่น้อง อีกอาอีกอีกอาอีกนะครับนะครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับแต่ในแน่กดติดตามไปเลยนะครับพี่น้องโอ้มีหมายตรงนี้นะครับ วันนี้จะเดินทางจากบ้านเมือง บ้านเมืองเตาไปบ้านกลางกี่นะครับ รับบรรยากาศของบ้านลานครับพี่น้อง ดู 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 พี่น้อง ดูบรรยากาศนะครับ บรรยากาศรับนะครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับกดใจแน่กดติดตามไปเลยนะครับพี่น้อง โอ้แยกไปบ้านกลางกี่แล้วนะครับ แยกไปบ้านกลางกี่ครับวันนี้แยกไปบ้านกลางกี่แล้วนะครับ โอเคนะครับแยกไปบ้านกลางกี่นะครับเส้นนี้นะครับ จากเมืองเตาไปกลางกี่นะครับดูนะครับผมไม้ไปย่านนะครับ ธรรมชาติธรรมชาติ เด้อพี่น้องฝนตกครับฝนตกเด้อฝนตก โอ้สำสายใหญ่ครับพี่น้องจามจุรีใหญ่นะครับ จามจุรีใหญ่จามจุรีใหญ่นะครับ น้ำปีน้ำปีน้ำปี โอเคนะครับดูครับพี่น้อง ดูนะครับพี่น้อง โอ้ทางมันเป็นหลุมเป็นบ่อครับ โอ้นะครับพี่น้องโอเชโอเชนะครับพี่น้องฝนตก ต้นไม้ใหญ่หลายครับทุ่งกุลาไม่ร้องไห้แล้วครับทุกวันนี้ ทุ่งกุลาไม่ร้องไห้แล้วครับ ดูนะครับ ทุ่งกุลาห้องไห้สวัสดีนะครับพี่น้องสวัสดีครับป้าไม่เขียวนะครับ ชมบรรยากาศท้องไร่ท้องนานะครับ บรรยากาศท้องไร่ท้องนาครับพี่น้องว่าต้นไหนนี่เด้อนี่ ต้นสะแบงครับสะแบงสะแบง แบงสะแบง โอ้ นี่ไร่นาสวนผสมครับที่แปลงหนึ่งนะครับอยู่กลางทุ่งเลยครับ เป็นนาสวนผสมครับ บ้านกลางกีนะครับโอ้อยู่กลางไร่กลางนาเลยครับ เศรษฐกิจพอเพียงนะครับ พี่น้องความรู้เศรษฐกิจพอเพียงนะครับ โอ้ระบบว่านะครับโซลาร์เซลล์นะครับโซลาร์เซลล์นะครับ โซลาร์เซลล์โซลาร์เซลล์เบิ่งเด้อพี่น้องพุ่นนะ โซลาร์เซลล์ขุดน้ำใส่บ่อนะครับ องค์การเศรษฐกิจพอเพียงนะครับหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงครับ องค์การเศรษฐกิจพอเพียงนะครับต้นไม้ใหญ่ๆพี่น้อง โอ้เศรษฐกิจพอเพียงนะครับตรงนี้โอ้พี่น้องเห็นนกเจ้าบ่ เห็นนกบ่เห็นนกกระยางขาวบ่นะนกกระยางขาวบ่ นกกระยางขาวนะครับ พี่น้อง นกกระยางขาว โอ้โหปานทะเลครับพี่น้อง โอ้เบิ่งพี่น้อง ปานทะเลเลย ผ่านทางไปโลกพระจันทร์เลยทาง <laughs> เบิ่งเด้อพี่น้องเบิ่งเด้อ ผ่านโลกพระจันทร์เลย <laughs> ดูนะครับ เมืองเก่าไปกลางกี่นะครับ เดินทางไปมันนั่นเลย เขาเรียกอะไรวะมันคันคัน ดูนะครับพี่น้อง ดูนะครับนกเจ้านกเจ้า ดูทางนะครับ ดูทางพี่น้องผมทาง เดี๋ยวเข้า สำหรับคลิปนี้ก็เพียงแค่นี้อย่าลืมชอบกดไลค์แชร์กดแชร์นะกดใจนะกดติดตามมาด้วยนะครับ คน YouTube อยู่ดีมีสุขนะครับ สวัสดีครับ